สวัสดีค่ะ นี่คือรายการอนุบาลวาไรตี้นะคะ หนูน้องพบกับนวันอีกแล้วในวันศุกร์นะคะ เวลาสามโมงเย็นนะคะ ทุกวันศุกร์เลยค่ะ วันนี้นวันนะคะ ก็มาพร้อมกับป้าหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวันคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ป้าหมอของเรานะคะนำความรู้มาเพียบเลยเพราะว่าท่านคือทันตแพทย์หญิงพัชรวลัยจิวสืบพงศ์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีความรู้ความสามารถในเรื่องของฟันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเลยมีคนเคยพูดนะคะว่าโอ้โหเหงือกจ๋าฟันขอลาก่อน
ค่ะ ค่ะ
สงสัยจะไม่ดีแน่ใช่ไหมคะป้าหมอคะ
ค่ะค่ะ
ป้าหมอว่ายังไงมาว่าในเรื่องของสุขภาพฟันเนี่ยถ้าเด็กๆหนูๆน้องๆทุกคนเนี่ยตอนนี้ถ้าลองไปยืนอยู่หน้ากระจกแล้วก็ยิ้มดูสิคะว่าลองนับดูสิคะว่าซี่ฟันของเราเนี่ยมีซี่ไหนบ้างที่จะผุหรือเริ่มผุแล้วป้าหมอเราจะทำยังไงดีคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือจริงๆอะอันอันที่หนึ่งนะคะต้องอยากให้เด็กๆรู้ว่าฟันเนี่ยมันสำคัญมากๆกับเรานะคะเพราะว่าต่อให้หน้าสวยอย่างไรนะคะถ้าไม่มีฟันสักซี่หนึ่งนะคะก็จะกลายเป็นคนขี้เหร่ไปในทันทีเพราะฉะนั้นเด็กต้อง
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าโอ้ป้าหมอเวลายิ้มออกมาแล้วเนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีแมงมีอะไร
ใช่ค่ะ
ดำฟันดำดูไม่น่ารักเลย
ไม่น่ารักเลยค่ะก็อยากจะให้เด็กทราบก่อนว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากแล้วก็
ค่ะ
เงินทองไม่สามารถหาซื้อได้นะคะเป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดถ้ามันเสียไปแล้วนะนะลูกนะ มันจะไม่สามารถกลับคืนมาได้เพราะฉะนั้นอยากให้ลูกเห็นว่ามันสำคัญมากพอถ้าลูกลูกรู้ว่ามันสำคัญมาก ลูกก็จะรักษามันสุดชีวิตก็จะเก็บมันไว้อะนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วงี้ป้าหมอคะแล้วเราจะทำยังไงคะที่ให้ฟันเราเนี่ยไม่ผุอะคะเออ
ก็อันมันมีได้หลายวิธีนะคะอันที่หนึ่งนะคะอย่างอย่างป้าเป็นคนเหนือนะคะคนเหนือจะไม่ทานของหวาน
อ๋อ
จะไม่ทานของหวานโดยโดยนิสัยการกินอาหารเนี่ยจะไม่ทานเลยเพราะฉะนั้นคนเหนือนี่ก็จะ โอกาสที่เสี่ยงต่อฟันผุนี่น้อยอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเนื่องจากปัจจุบันนี้นิสัยการรับประทานอาหารรวมทั้งขนมของว่างเนี่ย
ค่ะ
มีน้ำตาลเข้ามาปนอยู่เยอะนะคะรวมทั้งทานน้ำอัดลมด้วยเพราะฉะนั้นการเสี่ยงที่จะต้องเจอกับน้ำตาลซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้ฟันผุเนี่ยมันมีเยอะเพราะฉะนั้นนิสัยการรับประทานอาหารนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังมากเลยว่า ถ้าจริงๆแล้วถ้าเลี่ยงของหวานได้นะคะก็อยากให้น้อยที่สุด
อืม
อยากให้น้อยที่สุดค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้คะป้าหมอคะที่ว่าเอ่อเวลาเราทานอาหารแล้วเนี่ยเช้าวันเย็นควรจะแปรงฟันหลังทาน
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
สำสำคัญเลยใช่ไหมคะป้าหมอคะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าหลังมื้ออาหารทุกครั้งอะนะคะถ้าเป็นไปได้ก็สิ่งที่ดีที่สุดก็คือแปรงเลยแปรงทันทีเลยนะคะแต่ถ้าทำไม่ได้อย่างเช่นออกไปนอกบ้านหรือว่าไม่สะดวกก็ต้องเข้าห้องน้ำไปแป๊บหนึ่งบ้วนล้างเศษอาหารออกให้หมด
ค่ะ อืมเพราะว่าเศษอาหารต่างๆมันจะเข้าไปอยู่ตามซอกฟันเลยใช่ไหมคะเออและเป็นบ่อเกิดของการที่ทำให้เราฟันผุ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเมื่อฟันผุมาแล้วปวดฟันเออปวดฟันแล้วทำให้ลามปวดไปหมดเลยนะคะเรียนหนังสือก็ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการรักษาที่รักษาฟันที่จะไม่ให้ฟันผุอย่างที่เมื่อกี้
ค่ะ
ป้าหมอบอก
ค่ะ
นะคะค่ะแล้วคราวนี้ในเรื่องของฟันแล้วเนี่ย ที่สำคัญก็คือตรงที่ฐานรองของฟันเนี่ยจะเป็นเหงือกใช่ไหมคะป้าหมอเพราะฉะนั้นเออเนี่ยสำคัญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เหมือน เหมือนเราปลูกบ้านอยู่ในดินที่แข็งแร
ค่ะ
แรงนะคะ กับดินเลนเนี่ย มันจะต่างกัน ถึงแม้ว่าเราจะมีบ้านที่สวยที่ดีอย่างไรก็ตามนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าในปลูกในไอ้ดินที่ไม่แข็งแรงเหมือนเหงือกที่สุขภาพไม่ดีเนี่ยนะคะ ก็ฟันก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ มันก็จะโยกคลอนและในที่สุดก็จะหลุดไป เพราะฉะนั้นอยากให้เด็กๆทราบว่านอกจากฟันแล้ว
ค่ะ
เหงือกก็สำคัญมากๆเลยค่ะเหงือกก็สำคัญมาก
อืมเพราะว่า แล้วแล้วอย่างงี้ป้าหมอคะ แล้วเราจะทำยังไงคะที่ว่าเราจะรักษาเหงือกของเราอะให้แข็งแรงอะค่ะ
มีอยู่สองวิธีนะคะ
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือว่ารับประทานอาหารที่มี อ่า วิตามินซี คือ คือมี อ่า วิตามินซีปนอยู่ คือคนไทยมักจะไม่ขาดอยู่แล้ว เพราะว่าในอาหารของเรามีมะนาว หรือมีผลไม้ ทานผลไม้รสเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่ขาด ส่วนใหญ่จะขาดกับพวกที่อยู่ต่างประเทศอะนะคะ
อื
ที่ ที่ว่าเพราะว่าเวลาหน้าหนาวเนี่ยเขาจะไม่ได้ทานอาหารสดเลย
ม
เขาก็จะมีปัญหาเรื่องนี้
อืม
แต่เราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องวิตามินซี แต่ไม่แน่นะคะ เด็กบางคนถ้าเลือกทานอาหารมากๆ ก็จะมีปัญหาเป็นรำมะนาดอะนะคะ ซึ่งปัจจุบันเจอน้อยใช่ค่ะอันที่สองก็คือว่าอย่าให้มีหินปูนนะคะ
อ๋อที่เหงือกบวมใช่ไหมคะอืม
ไม่ อย่าให้มีหินปูน เพราะหินปูนนี่มันจะไปบาดเหงือกอยู่ตลอดเวลา แล้วทำให้เหงือกอักเสบนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเหงือก
การป้องกันที่ไม่ให้มีหินปูน
ค่ะ การป้องกันก็คือ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ แปรงฟันนั่นแหละค่ะ
แปรงฟันแล้วก็
แปรงฟันกันได้สองอย่างเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วก็ไปพบคุณหมอ เอ่อ ปีละ สอง ครั้งใช่ไหมคะ ที่ว่าต้องไปขูดหินปูนอะไรพวกเนี้ยค่ะป้าหมอคะ
ค่ะใช่ค่ะ ถ้า ถ้าไม่ได้จริงๆก็สองปีครั้ง ปีละครั้งก็ได้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ถ้าแต่ถ้าให้ดีเนี่ย
เพราะ
ปีละสองครั้งแต่รู้สึกจะทำกันไม่ค่อยได้หรอกค่ะ
ปีละ สอง ครั้ง
เพราะว่า
เพราะว่าปีละครั้งก็ยังไม่ค่อยจะไปกันเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ เพราะว่า คือการไปพบทันตแพทย์ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเวลาอย่างเดียวนะคะ ทันตแพทย์ก็ไม่มีเวลาให้ด้วย หมายถึงว่าเวลาอาจจะไม่ตรงกันนะคะ timing
อ๋อในการนัดกันอะไรพวกนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เลยทำให้บางครั้งไม่สามารถจะ check up ได้ตามกำหนด หก เดือนครั้งทำไม่ได้ด้วยสาเหตุหลายๆอย่างอะนะคะ
อื ม ค่ะ แต่ก็คือที่สำคัญก็คือเมื่อกี้ที่ป้าหมอว่าการที่จะทำให้เหงือกแข็งแรงได้นั้นก็ต้องอันที่หนึ่งรับประทานพวกผลไม้ที่เกี่ยวที่มีวิตามินซีมากๆ
ใช
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
่
เผื่อหนูๆบอกเอ๊ะอันนี้มีหรือเปล่าวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ง่ายๆเลยส้มเขียวหวานนี่ก็ได้ลูก อ่ะ ราคาถูกด้วยนะคะ แล้วก็หาทานได้ทุกเมื่อค่ะ ส้มเขียวหวานนะคะ
อืม
แล้วก็ อ่า เป็น อ่า เป็นพวก คือจริงๆแล้วมีทุกอย่างอะนะคะ ก็เป็น อ่า บางคนอาจจะชอบทานน้ำมะนาวปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำนองเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะวิตามินซี เยอะเลยนะคะพวกนี้
ค่ะพวก ถ้าเป็นสมัยป้าก็มะเฟืองมะไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เด็กอาจจะไม่รู้จัก
อ๋อค่ะ เอ๊ะมะขามป้อมนี่เห็นว่ามีเยอะ
อา ใช่ค่ะใช่
โอ้เนี่ยมะขามป้อมมีเยอะแล้ว
ใช่ค่ะใช่
แล้วไม่ทราบ ในตลาดอะไรมีไหมคะมะขามป้อมเนี่ย
ก็นานๆจะพบสักครั้งอะค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะ
นะคะนะ บางครั้งหนูๆอาจจะยังไม่เคยเห็นมีเออนะนะคะมะขามป้อมนี่เห็นว่ามีสูงฝรั่งอะไรพวกนี้เนาะ
อาใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ค่ะเพราะฉะนั้นวิตามินซีก็สำคัญแล้วก็เมื่อกี้ป้าหมอบอกว่าในเรื่องของหินปูน
ค่ะ
นะคะสำคัญนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราทานอาหารอะไรเสร็จเราแปรงฟันหินปูนก็อาจจะค่อยๆหลุดออกไป
ค่ะหินปูนจะเกอะ
นะคะ
เกาะไม่ได้เลยค่ะค่ะ
เกาะไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องแปรงให้ถูกวิธีใช่ไหมคะป้าหมอเออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ป้าหมอการแปรงที่ถูกวิธีอะค่ะ ป้าหมอลองแนะนำให้หนูๆน้องๆ
คือจริง ๆ แล้วนะคะ พอดีป้าไม่ได้เอา เอา model มาด้วยนะคะ โมเดลกับแปรง คือ คือฟัน อ่า ลูกต้องถือแปรงเนี่ยนะคะ แล้วก็ขนแปรงเนี่ยจะต้องอยู่บนโคนฟันพอดีนะคะอย่าให้โดนเหงือก
อืมที่ติดกับเหงือกใช่ไหมคะ
ที่ติดกับเหงือกอย่าให้โดนเหงือก เพราะฉะนั้นการเลือก อ่า ขนาดของแปรงเนี่ย
ค่ะ
มันสำคัญมาก เพราะว่าบางคนเนี่ยฟันสั้น อย่าง อย่าง เอ่อ เด็กประถม
ค่ะ
นะคะ ป. หนึ่ง เนี่ยนะคะ ฟันยังขึ้นมาไม่
ค่ะ
ไม่หมดนะคะ หรืออาจจะมีฟันน้ำนมปนอยู่ พวกเนี้ยก็จะต้องใช้ยอม ยอมใช้แปรงที่มัน ที่มี
แบบเด็กใช่ไหมคะอ่าไซส์เด็กนะคะ
แบบเด็กไปเลยค่ะ
เล็กเพราะว่าถ้าเกิดไปใช้แปรงใหญ่จะทำให้เนื้อของขนมันจะไปถูกที่เหงือกได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะมัน มันเลยไปเลยความกว้างของมันเลยไปเลยค่ะ
อ๋อมันเลยไปเลย
ก็ต้อง ต้องดูให้ดี แล้วก็ต้องให้มันอยู่บนขอบเหงือกจริง ๆ ไม่อย่างงั้นนะคะ ถ้าเลยไปเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะไปทำอันตรายต่อเหงือก เหงือกก็จะ
อ๋อ
ร่นร่นไปค่ะ
ล่นขึ้นอืม
ร่นขึ้นไปนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นการแปรงฟันที่ถูกวิธีก็สำคัญนะคะ
ค่ะ ไม่งั้นจะเสียวฟันนะคะ พอเหงือกร่นแล้ว ร รากฟันจะโผล่
ใช่
ก็จะ จะเสียวฟันได้อะค่ะ
อืม ค่ะ ก็ทำให้เราไม่สุขสบายนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟันผุนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือในเรื่องของเหงือกที่เกิดการอักเสบ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพฟันทั้งนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะและสิ่งที่ตามมาอีกอันก็คือในเรื่องของ เอ่อ การมีกลิ่นปาก กลิ่นปากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรคะในเรื่องของการลดภาวะพวกนี้คะ
ใช่ค่ะ คือเท่าที่เจอนะคะ ถ้าโดยปกติแล้ว ถ้าเกิด ถ้าสาเหตุของกลิ่นปากเนี่ย ถ้าเกิดจากการที่ว่าแปรงฟันไม่สะอาด หรือว่ามีฟันผุ ถ้าได้จัดการ หรือมีหินปูนนะคะถ้าได้จัดการสิ่งเหล่านี้ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องหายไป ถูกไหมคะ แต่บางท่านเนี่ยเคยตรวจฟันคนไข้เหมือนกัน
ค่ะ
ไม่มีฟันผุ ไม่มีหินปูนเหงือก
ค่ะ
สุขภาพเหงือกแข็งแรงมาก แต่ แต่มีกลิ่นปากนะคะ
ค่ะ
ก็เลยต้องให้เขาไปพบคุณหมอนะคะ คือคุณหมอตรวจโรคก็ให้ไปพบหู คุณหมอหูคอจมูก เพราะสงสัยว่าอาจจะเป็นอ่าไซนัสนะคะหรือให้ไปพบ
อ๋อไซนัสใช่ไหมคะอืม ค่ะเกิดการอักเสบ
คุณหมออายุรกรรม เพื่อดูว่ากระเพาะมีปัญหาไหม ทางเดินหายใจมีปัญหาไหม เพราะว่า
อืม
ว่าอาการของโรคเหล่านี้มีผลต่อ อ่า อ่า กลิ่นปากด้วยอะค่ะก็ต้องไป
อืมก็มีมีผล
ไปเช็กดูค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ต้องรู้สาเหตุนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ แต่ที่สำคัญคือต้องแปรงฟันให้สะอาด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารทุกครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าก่อน
นะคะ
อ่า ตื่นนอนทุกเช้าอะนะคะ จะ จะ จะพบว่ามีคนมาปรึกษาป้าเยอะเลยว่า ทำไมตื่นนอนตอนเช้าแล้วปากเหม็นจังเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าบางครั้งแบคทีเรียในน้ำลายของบางท่านนะคะ ก็จะ จะ จะ จะแรงนิดหนึ่งก็คือว่าการ
อืม
การที่แบคทีเรียในน้ำลายเนี่ย อ่า อาจจะแบบว่า ตอนเรานอนนะคะ อาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ แล้วทำให้เกิดกลิ่นปากได้
ค่ะ
ก็ตอนเช้าก็ ก็จะมีกลิ่นปากได้ แต่ถ้าได้แปรงฟันแล้ว แล้วอมยาอมบ้วนปากแล้วก็มันก็จะหายไป
อืมค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ ที่ เอ่อ ที่น่าวิตกกังวลอะไรนะคะ
ค่ะ และอีกประเด็นข้อหนึ่งนะคะที่ว่า เอ่อ เด็กๆเนี่ยบางครั้งนะคะ ลูกหลานเราทุกคนเนี่ยค่ะ บางครั้งการนอนเนี่ยเกิดแบบมีอาการนอนกัดฟันอะ ควบ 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 เนี่ยค่ะไม่ทราบจะแก้
ค่ะ
แก้ได้ยังไงคะป้าหมอคะ
ต้องไปพบทันตแพทย์ทันทีนะลูกนะ แล้วให้ทันตแพทย์ทำบล็อกยาง ใส่ก่อนนอนนะลูกนะ
อ๋อ
ก็ไม่พัน ไม่แพงลูกประมาณไม่เกิน ไม่เกินอันละ หนึ่งพัน บาท มันเป็นบล็อกยางต้องใส่ไว้นะคะลูก
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นฟันมันจะสั้นไปเรื่อยๆสั้นไปเรื่อยๆ
อ๋อ มันจะกร่อนไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องทำบล็อกยางใส่นอนก็
อืม อันนี้คือ คือการแก้
ค่ะ การแก้ค่ะ
ใส่ไปเสร็จแล้ว แล้วยังไงคะ แล้วมันจะไม่กัดหรือยังไงคะ
มันจะกัดแต่โดนบล็อกยาง
อ๋อ
ซึ่ง ซึ่งมันจะเป็นมันจะยืดหยุ่นน่ะค่ะ แล้วมันจะไม่ทำให้ฟันสึก เพราะมันจะเหมือนกับเป็นเบาะ
อื
เหมือนกับรอง อ่ารองรับแรงกดบดเคี้ยวออกมา
ม
ทำให้ฟันบนกับฟันล่างไม่กระแทกกัน ไม่ขัดสีกัน
อืม
มันก็จะถูกไอ้ ไอ้บล็อกยางนั้นบล็อกไว้อยู่ เพราะฉะนั้น อ่า ถึงจะกัดฟันก็ไม่มีผลอะไรนะคะ แล้วอีกการนอนกัดฟันมันจะมีผล อ่า อาจจะมีจากภาวะอาจจะตอนนั้นเครียดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ
อืมค่ะ
ก็บางทีอาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอด้วยนะคะ หลังจากพบคุณหมอฟันแล้วใส่บล็อกยางไว้แล้ว ถ้าอยากจะแก้ปัญหาเรื่องการ
จากสาเหตุต้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ไปพบแพทย์
อืม ได้ค่ะ เพื่อหาสาเหตุว่าที่เรานอนกัดฟันเนี่ยเกิดจากอะไร
ค่ะค่ะ
นะคะค่ะ
ต้องแก้เลยค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะ หนูๆน้องๆ ฟันเราสำคัญมากเลยนะคะ เราอย่าร้องเพลงเลยนะคะว่าเหงือกจ๋าฟันขอลาก่อน ไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ในชีวิตของเราจนเราถึงอายุเป็น เรียกว่าคุณปู่คุณย่า
ค่ะ สำคัญมาก
ฟันนี่สำคัญมากนะคะ
สำคัญมากไม่มีแล้วลูก ไม่งอกแล้ว มีแค่ สองชุดค่ะ
ค่ะมีแค่สองชุดนะคะกับอันที่หนึ่งก็คือฟันน้ำนม
ค่ะ
อันที่สองก็คือฟันแท้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ชุดที่สามฟันปลอมเราไม่อยากได้เลยนะคะ
ค่ะ ไม่อยากได้เลยค่ะค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น ณตั้งแต่ตอนนี้หนูๆเป็นไงคะ ต้องรักษาสุขภาพฟัน
ต้องรักมันสุดชีวิตเลยนะลูกนะเก็บไว้
เลยนะคะเพราะ นะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จะได้สวยได้หล่อทุกคน <chuckles> ค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเอ่อ
ค่ะ
ป้าหมอมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะคุณวันคะค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพฟัน และหนูๆน้องๆอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
รักษาสุขภาพฟันให้สะอาด แล้วก็แข็งแรง แล้วก็ยิ้มได้สวยนะคะ
ค่ะ
วันนี้
ค่ะ
ณวันแล้วก็ป้าหมอก็คงขอลาไปเพียงเท่านี้
ค่ะ
พบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวัน